ดีครับผมป๊อปจากร้าน OBD Shop นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับ ขับรถ TOYOTA YARIS นะครับเข้ามาติดตั้งนะครับ Smart Gauge OBD รุ่น TS ZERO กับร้าน OBD Shop ของเรานะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าลูกค้าติดตั้งไว้ตรงไหนนะครับ ตัวเกจตัวนี้นะครับ ลูกค้าเลือกใช้นะครับ เป็นรุ่น TS ZERO นะครับ เป็นเกจตัวนี้เลยนะครับ หน้าจอคมชัดแบบนี้เลยนะครับ สามารถติดตั้งได้นะครับกับรถ TOYOTA YARIS นะครับ ทุกๆปีเลยนะครับ ทุกปีผลิตของ YARIS นะครับพอร์ต OBD ของรถนะครับ ก็นะครับจะอยู่นะครับบริเวณด้านล่างนะครับ เหนือแป้นคันเร่งขึ้นมาเนี่ยนะครับ มองขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็จะเห็นพอร์ต OBD ที่ไว้เสียบใช้งานนะครับ จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับเนี่ยครับ ตรงนี้เลยนะครับ เราแค่เสียบปลั๊กเข้าไปหาพอร์ตตัวสีขาวของรถด้านในนะครับ แล้วเก็บสายนะครับขึ้น ขอบประตูตรงนี้นะครับ ไปหาตัวเกจด้านบนได้เลย ไม่ต้องตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ แค่เสียบปลั๊กก็ใช้งานได้ทันทีนะครับ มาดูกันครับว่า OBD ตัวนี้ใน YARIS นะครับ ใช้งาน อะไรได้บ้างนะครับ หน้าจอคมชัดสวยงามแบบนี้เลยนะครับ เกจจะใช้งาน smooth นะครับ ไม่หน่วงไม่ delay นะครับสำหรับเกจ TS0 ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับ ใน YARIS นะครับ สังเกตว่า เกจจะกวาดนะครับ smooth มากนะครับ มาดูหน้าจอนะครับ สามารถเปลี่ยนหน้าจอได้หลายรูปแบบนะครับ แบบนี้เลยนะครับ หน้านี้ก็สวยนะครับเห็นไหมครับ เกจกวาด สวยงามมากนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นิ่งๆนะครับ อันนี้เป็น vacuum นะครับ วัด boost นะครับ สามารถดูค่ารวมแบบนี้นะครับ ได้ถึง 8 ค่าในหน้าจอเดียวดูได้ครบเลยนะครับ ความเร็ววัดรอบเครื่องยนต์อุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ แรงดันแบตเตอรี่นะครับ อุณหภูมิน้ำมันเครื่อง ระยะเวลาที่ขับรถ ระยะทางและรถหันหน้าไปทางทิศอะไรนะครับ มีนาฬิกาให้ด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับตอนนี้ลูกค้ามาติด เกจที่ร้านก็5โมงเย็นนะครับ19นาทีแบบนี้เลยนะครับสวยๆแล้วหล่อนะครับ ใน TOYOTA YARIS นะครับ สามารถ test ความเร็วนะครับ0ถึง100นะครับ ว่าใช้กี่วินะครับ test เบรกได้นะครับ นะครับ ดูค่า PID ต่างๆ ได้แบบนี้เลยนะครับ ว่ารถ TOYOTA YARIS คันนี้นะครับ มีค่าอะไรที่ OBD สามารถจับและบอกค่าได้บ้างนะครับ กลับมาหน้านี้มาดูหน้านี้นะครับ เป็นหน้าหลักนะครับ นะครับเกจ smooth นะครับ ไม่หน่วงนะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งวัดรอบให้ดูนะครับ ว่าเกจจะเตือนอย่างไรนะครับ แล้วก็เข้าไปที่เมนูเป็นภาษาไทยแบบนี้เลยนะครับ รอบต่อนาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตั้งวัดรอบนะครับ ให้อยู่สัก3,000 รอบ3,000 รอบแบบนี้นะครับ แล้วเราก็กดออกจากเมนูเป็นการตั้งเตือนรอบนะครับ ผมจะสาธิตให้ดูว่าเกจ TS0 ตัวนี้จะเตือนอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ 3,000 รอบ เกจจะเตือนแบบไหนนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมรอสักครู่มาดู ให้สังเกตวัดรอบตรงนี้นะครับ กับวัดรอบตรงนี้นะครับ ตอนนี้อยู่600กว่ารอบนะครับเมื่อเราถึงตั้งไว้ 3,000 นะครับ ผมเหยียบเข้าไปนะ นะครับ สังเกตว่าเกจนะครับ จะเตือนนะครับ เปลี่ยนสัญญาณแสงสีฟ้าด้านล่างนะครับ เป็นสีแดงแบบนี้นะครับ แล้วก็จะกระพริบบอกอย่างนี้เลยนะครับ ชัดเจนนะครับ เกจตัวนี้นะครับ รับประกันให้ 2 ปีเต็มนะครับ ไม่หน่วงไม่ดีเลย์แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากสั่งซื้อไปติดตั้งกับรถของท่านนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่หมายเลข 0899695708 นะครับ ขับรถมาที่หน้าร้าน OBD SHOP มีบริการติดตั้งให้ฟรีแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆในการติดตั้งทั้งสิ้นนะครับ ป๊อป OBD SHOP ขอจบรีวิวนะครับ OBD รุ่น TS ZERO นะครับใน TOYOTA YARIS คันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ เพจ OBD SHOP นะครับ หรือโทร 0899695708 นะครับ ขอขอบคุณคุณลูกค้าด้วยนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจนะครับ ขับรถนะครับ และเลือกใช้บริการนะครับ สินค้าและบริการของร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ สวัสดีครับ